สวัสดีครับ ผมอันติงปีศาจแดงเช่นเดิมนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงปรีวิวก่อนเกมที่แมนยูนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซพรีเมียร์ลีกนัดแรกของแมนยูนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พาเลซเนี่ยชนะไปแล้วใช่ไหมครับนัดแรกของเขา แต่ทว่าแมนยูในเกมนี้ก็เป็นนัดแรกใช่ไหมครับในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้จำเป็นต้องชนะไหมจำเป็นมาก ไม่ว่าจะเป็นเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมอื่นเนี่ยชนะกันได้แล้วอาร์เซนอลอย่างเงี้ยโอ้โหฟอร์มดีมาก มาพรีวิวกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มจากความพร้อมฝั่งแมนยูกันนะครับขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือกระทั่งใช้งานยังไม่ได้ ก็จะมีฟิลโจนกับตัวเซเบ้หน้าเดิมนะครับส่วนแบรนดอนวิลเลียมอันนี้ยังไม่ฟิตนะครับส่วนพอป็อกบาเนี่ยก็เพิ่งจะหายโควิดมาใช่ไหมครับนอกนั้นพร้อมทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเดคอาร์วานบิซาก้าแม็กควายลินเดเลิฟลุคชอมาติชฟานเดอร์เบกบูโน่แรดฟอร์ดมัสยากรีนวูดหน้าเดิมนะแดเนียลเจมส์อย่างนี้อีกาโลทุกคนพร้อม ยกเว้นตัวเซเบ้ฟิลโจนวิลเลียมก็น่าจะยังไม่ฟิตแล้วก็ป็อกบาเนี่ยน่าจะต้องรอดูนะครับลองดูอาการ ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยโอ้โหชนะมาในเกมก่อนหน้านี้ ชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับโอ้โหแม่งโคตรโหดเลย เซาท์แฮมป์ตันแม่งมีแดนนี่อิงใช่ไหมครับแต่วิเซนเต้กัวต้าไอโกพาเลสนะครับโคตรโหดเลยในเกมนั้น แล้วก็ความพร้อมของพาเลสนะครับขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนเลย อย่างเช่นคริสเตียนเบเทเก้นะครับแกรี่เคฮิลเจมส์ทอมกินคอนเนอร์วิกแฮมแพทริกฟานันโฮนะครับที่น่าจะลงไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นที่พร้อม อย่างเช่นวิเซนเต้กัวต้าที่เป็นโกฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีมาก แล้วก็จะมีมิเชลนัสกอตแดนชิคุกุยาเต้แดนนี่วอร์ดอีซี่ใครวะ ใครคืออีซี่วะ เจมส์แมคคาที่นะเจมส์แม็กอาเธอร์แอนดรอสทาวเซนจอร์แดนอาร์ยูและวิลเฟรดซาฮาพร้อมทุกคนนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วแมนยูกับพาเลสเนี่ยเป็นแมนยูชนะหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้ง ซึ่งการเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดฤดูกาลที่แล้วเป็นแมนยูที่แพ้เออคาบ้านไปนะครับส่วนการที่แมนยูไปเยือนเนี่ยก็ชนะพาเลสได้ สองศูนย์ ช่วงเออหลังโควิด ซึ่งผมว่าในเกมนี้ฟานเดอร์เบกก็น่าจะแบบมีเปอร์เซ็นต์ได้ลงนะครับแต่ถ้าว่าได้เป็นตัวจริงไหมอันนี้เข้ามาลองดูกันนะครับส่วนป็อกบาเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้เออชัวร์นะครับแต่โซชาก็น่าจะส่งลงแน่นอนนะครับส่วนบูโน่ฟานัสอะไรอย่างนี้พร้อมทุกคนนะเมสันกรีนวูดก็น่าจะลงสตาร์ทนะครับถึงแม้ว่าจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนะครับจัดปาตรงปาร์ตี้ไปพาสาวเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษสูบแก๊สหัวเราะอย่างนี้แต่ฝีเท้ากรีนวูดอ่ะมันก็น่าจะสตาร์ทใช่ไหมครับหรือแม้ทั้งแดเนียลเจมส์ก็น่าจะได้เป็นปีกขวานะครับส่วนการคาดการณ์ผมนะโกก็น่าจะเป็นเออเดคอาร์ไม่ก็น้องดีนนะครับแต่ก็น่าจะเป็น เด เค อาร์ ใช่ไหมครับ เด เค อาร์ back four ก็น่าจะเป็นเออลุคชอวานบิซาก้าก็น่าจะกักตัวครบแล้วแม็กควายลินเดเลิฟพร้อมป็อกบา มาติชยืนคู่กัน ซึ่งผมขอหวังว่าป็อกบาเนี่ยน่าจะได้ลงนะครับบูโน่เฟอร์นัสเป็นกลางรุกแนวรุกสามคนเป็นกรีนวูดแรดฟอร์ดมัสซิยาวสามคนนะครับหรือว่าจะเป็นแดเนียลเจมส์แรดฟอร์ดมัสซิยาวก็ได้ แต่ที่พาเลสนะครับมันมีวิเซนเต้กุเอต้าที่เป็นโกฟอร์มดีมากนะครับเซฟอุตลุดเลย เมื่อเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันอย่าประมาทกันละกันนะครับแต่ว่าพาเลสนะผู้เล่นบาดเจ็บมันมีเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแมนยูก็วันนาชื่อชั้นสูงกว่า ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะมากกว่าใช่ไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพาเลสแม่งกากจะชนะแมนยูไม่ได้มันไม่ใช่นะแต่ถ้าว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเจอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยตัวผู้เล่นที่แมนยูเนี่ยบาดเจ็บน้อย แล้วก็พาเลสบาดเจ็บเยอะเกิน ผู้เล่นสำคัญเนี่ยก็น่าจะได้ลงน้อย อย่างเช่นแนวรับนะสกอตแดนอย่างนี้แพทริกฟานันโฮอย่างนี้นะแต่ละคนก็เป็นตัวสำคัญทั้งนั้น แล้วก็ pre-season แมนยูเนี่ยไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเกมแรกพรีเมียร์ลีกมันเป็นเกมเปิดสนามที่จำเป็นมากนะเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความกระหายในแต้มแต่ละแต้มสำคัญนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคุณทำแต้มหลุดไปเยอะช่วงต้นฤดูกาลนะครับก่อนการมาของบูโน่ ฟานัสป็อกบาก่อนที่จะหายเจ็บกลับมานะแมนยูเนี่ยทำแต้มหล่นไปเยอะมากนะครับซึ่งในเกมนี้การทายสกอร์ผมขอทายนะ เกมนี้ผมขอทายเป็นแมนยูน่าจะเฉือนไปได้สัก สองหนึ่ง ก็แล้วกันนะบางคนอาจจะให้พี่ถล่ม สองศูนย์ สามศูนย์ ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมเองนะหวัง clean sheet ไหมก็หวังอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าในเกมนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเช่นเดิมนะครับแต่ถ้าว่าผมเองนะอยากเห็นฟันเดอร์เบกหรือน้องดีนะลงตัวจริงแม่งเลย <laughs> อันนี้ส่วนตัวเพราะฟันเดอร์เบกก็ฟอร์มดีในเกม pre-season กับเออวิลล่าใช่ไหมครับลองส่งลงก่อนไหมเพราะป็อกบาเนี่ยเพิ่งจะหายเออโควิดมานะครับส่งลงแม่งเลย <laughs> โซชาขอร้องเป็นตัวสำรองก็ได้ไม่ว่ากันนะไปจบแล้วนะ pre-season เออ pre-season อะไรเราปรีวิวก่อนเกมที่แมนยูเจอพาเลสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยเป็นมาร์ตินแอตกินสันอาจารย์ที่แฟนผีชื่นชอบนะมาร์ตินแอตกินสันนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์แชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ